สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาทำเมนูอาหารอีสานแซ่บๆนัวๆน้ำปลาร้าอร่อยมากๆเลยค่ะ แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ดองนะคะทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะตั้งกระทะใส่ไก่บ้านลงไปค่ะสำหรับไก่บ้านนะคะ เราก็นำไปสับเป็นชิ้นตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ เครื่องแกงของเราก็จะมีตะไคร้ กระเทียม พริกแห้งตำรวมกันนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการลวนไก่เพื่อให้ไก่สุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะทำให้ไก่ของเราไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะคะ ค่ะหลังจากที่เราลวนไก่มาเรื่อยๆไก่ของเราก็สุกได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำสะอาดลงไปค่ะ ใส่น้ำให้ท่วมไก่เลยนะคะ เพราะว่าไก่บ้านก็จะมีเนื้อที่เหนียวนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้เวลาเคี่ยวประมาณ ยี่สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาที เพื่อให้ไก่บ้านของเราเปื่อยได้ที่ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราต้มมาเรื่อยๆนะคะ ไก่ของเราก็เริ่มสุกได้ที่แล้วนะคะ เนื่องจากไก่บ้านเขาจะมีเนื้อที่เหนียว เราก็เลยใช้เวลาต้มนานนะคะ ใช้เวลาต้มประมาณ ยี่สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีค่ะ ไก่ของเราก็เริ่มสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่หน่อไม้ดองลงไปนะคะ หน่อไม้ดองเราต้องนำไปล้างทำความสะอาดเพื่อลดความเค็มออกสักสี่รอบห้ารอบนะคะ ล้างเสร็จแล้วเราก็นำมาใส่หม้อได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะแกงต่อเพื่อให้หน่อไม้ดองของเราสุกดีค่ะ ใช้เวลาแกงไม่นานนะคะ ประมาณห้านาที ทุกอย่างของเราก็สุกดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาปรุงรสกันเลยค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ หรือจะใช้เป็นชูรสแทนก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ จะใส่น้ำปลาก็ได้ใส่เกลือก็ได้ค่ะ น้ำปลาอย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เพราะว่าหน่อไม้เขามีรสเค็มอยู่แล้วค่ะ เราจะทยอยใส่นะคะ เดี๋ยวถ้าใส่เยอะไปก็จะเค็มมากค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ คนให้เข้ากันดีนะคะ จากนั้นเราก็ชิมรสชาติตามที่เราชอบได้เลยค่ะ การทำอาหารก็จะไม่มีสูตรตายตัวค่ะ เราสามารถชิมรสดูตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ค่ะ พอรสชาติได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ใบแมงลักลงไป คนให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ พอได้ที่แบบนี้เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับวิธีการทำแกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ดองแซ่บๆนัวๆน้ำปลาร้าก็เป็นเมนูกับข้าวง่ายๆบ้านๆอร่อยๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ